สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินดนตรีนี่ก็คือเพิ่นแห่กฐินวัดเกาะเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะที่มีการทอดกฐินเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็มาสวนคือเก่าพี่น้อง หลังจากมื้อวานนี่ต่อคลิปจากมื้อวานนะพี่น้อง ผมมากับแม่บ้านช่วงประมาณ 5 โมง มาขุดบักพร้าวต้นนี้นะพี่น้อง ต้นผมซี้อยู่นี่ ต้นเนี่ยพี่น้องเนาะ ว่าสิย้ายไปปลูกฝั่งสาทางพุ้นแล้วพี่น้อง มื้อวานย้ายไปแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาสิมาขุดต่อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการขุดย้ายบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ย้ายไปปลูกกะเก็บติดลูกคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าต้นนี้มันปลูกมา 1 ปีแล้ว ก็เหลืออีก 2 ปีนะพี่น้อง ก็สิติดลูกคือเก่า บ่ได้มีผลกับการว่าย้ายใหม่แล้วอาจสิไปเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มันติดอย่างเดียวก็อายุการติดลูกก็คือเก่าพี่น้องนะ เพราะปลูกไว้หลายต้นพี่น้อง มันตายแล้วก็เลยสิเสริมมันใหม่ ช่วงมันตายเฮาก็เอาต้นทีไป เนี่ยพี่น้อง ฮากบักพร้าวบ่อยู่เลิกดอก นี่ใกล้โคนแล้วพี่น้อง นั่น นั่น โอ้ นั่น แล้วล่ะพี่น้อง เห็นปะ ล้มแล้ว นี่ เฮ็ดจั่งใดบ่นี่ ผมสิยกผู้เดียวไหวบ่นี่ นี่ เหง้าบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าที่จริงตัดให้น้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ผม <coughs> อยากได้ใหญ่ๆ เพราะว่าหยังวะติ คันเหง้ามันใหญ่ เฮาบ่ฮากหลาย มันก็ติดเร็วพี่น้อง แต่คันเฮาเอาดินเก่าแล้วก็ตัดให้มันเฉพาะโคน เบาๆ ยกง่ายๆ นี่ มันก็สิใช้เวลาไปเดินฮากเดินหยังใหม่ ฮากกว่าสิป่งกว่าสิดูดอาหารได้ก็สิหลายมื้อ หรือหลายเดือน มันก็สิรั้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมยกบ่ไกลพี่น้อง ประมาณสัก 30 เมตร บ่ถึงดอก ประมาณนี้ละ ประมาณ 30 เมตรนะพี่น้องเนาะ ผมก็สิลากไปนำดินนี่ละ ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำว่า เอาไปลงหลุมเป็นจั่งใด บ่อยากตัดฮากออกหลายนะพี่น้อง ย่านมันนานติด อื้อหือ มันบ่แม่นเบาๆ ตัวนี้ พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวผมสิลากไป ผมจะให้แม่บ้านมีหน้าที่จับกล้องมา เฮ้ย จับกล้องให้แหน่เร็ว จับกล้องให้แหน่ เดี๋ยวสิลากไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งทางพู้นว่าสิไปปลูกทางใด เพราะว่ายกผู้เดียวบ่ได้อยู่พี่น้อง แต่สิบ่มีคนจับกล้องนำเนาะ ผมก็สิลากไปเลย หนักแน่เพราะว่าบ่เอาฮากออกหลาย พู้นปลูกทางไอ้ ปาด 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 มาออกไหม พี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ เตรียมพื้นที่ก่อน มา ต้นใหญ่เติบอยู่ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ เอา ยกออกหน่อยก่อน ยกออกหน่อยก่อน เอากะละมังออก มันมีไหน ไปหาละ ไม่เยอะ คายอยู่ดิ พี่น้อง หลบทางก่อน เดี๋ยว
นี่คะแนนสูงไว้ที่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวใส่กระเป๋าไว้นะ เห็นไหม กระเป๋าเจ้าน่ะ
ไปพี่น้องไป อุ้ย มีรถเข็นก็ดีเนาะ โอ้โห มา ลากไปนี่เหรอ ที่จริงอะ
จะไปปลูกไหน
ไอ้ทางซ้ายนี่ ที่จริง อันมีรถเข็นเนาะ มา มาพี่น้องมา ตามมา ตามมา บ่อยากเอาฮากออกหลายนะ ต้องฮากหลายกว่านี้ก็ได้ นี่พี่น้อง อุ๊บ อื้อหือ มา อึ๊บ มันเถอะ
ปลูกเหลี่ยมๆ กันนี่
ปลูกมันซับบางอยู่เนาะ อุ้ย นี่
ว่าได้
เดี๋ยวไปบักจกก่อนพี่น้อง เดี๋ยว มาลงนี่ล่ะ พอดี ใหญ่มามันก็สิเป็นพุ่ม สระก็สิได้ฮ่ม เฮ้ย เนี่ยพี่น้องเนี่ย มาสัก 30 เมตร เฮ้ย เอาฮากไปหลายโพด <laughs> เดี๋ยวออกหลาย ย่านมันนั่นติด ย่านมันนั่นติดพี่น้อง ก็เลยเอาฮากไปหลายเนี่ย มันก็สิติดเร็ว ความตามบ่เห็นบ่ ทางนี้ พี่น้องเด้อ แป๊บนึงเด้อ โอ้ย พี่น้องไป หันไปทางผุ้นบัดทีนี้
มันก็หันแล้วเจ้า
เดี๋ยว พี่น้อง เขาปรับกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่หม่องสิลงมัน ใหญ่หม่องใหญ่บ่อนให้แล้วเด้อบัดนี้ เขาใหญ่ฝองาม มันก็สิอยู่ระหว่างกึ่งกลางต้นนั้นกับต้นนี้พอดีพี่น้อง ห่างกันประมาณ 5-6 เมตร ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้
ไม่ได้ปลูกใกล้นั่นไหนมันสิเห็นบ่
เนี่ยมันอันเอ็นลงสาดอีก
มีเพื่อนนี่บ่หวยลงอัน
เอาลบไปพี่น้อง ลบก่อน อ่ะ
ว่ารถเข้ามาบ่ได้เด้
บ่ได้ บ่เข้าดอก มันมีประโยชน์ดอก เอาบักพร้าวดีกว่า หม่องมันสิได้ขายอะ มันหยัง บ่ลงดอก โอ้ย
ลงน้ำ
มันบ่เป็นหยังดอก มันบ่แม่นน้ำคลอง น้ำมันนิ่ง บ่เซาะดินไปไสดอก หันละคลองน้ำ ร่องสวนร่องหยัง เวลาเฮาปล่อยน้ำ น้ำมันไหล อาจสิเซาะฮากเซาะ หรือว่าดินสิพังหยังซี้นะ แต่นี่มันหลายปีแล้วพี่น้อง 3-4 ปี 4 ปีแล้ว มันอยู่ดิน ดินมันอยู่แล้ว ดีว่าดินขุดง่าย ปักจก พี่น้องอยากได้ต้นมะพร้าว สั่งได้เด้อพี่น้อง ผมปลูกถี่หลายแฮง สามารถเอาจากสวนผม เอาไปปลูกได้เลยพี่น้อง บ่มีตายนะครับ เห็นอยู่ ที่นี่ ปลูกได้เลย แล้วก็ติดลูกคือเก่าพี่น้อง บ่มีว่าย้ายแล้วมันสิรั้ง หรือพี่น้องมีปลูกแล้ว พี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ บ่อยากตัดมันเด้ เฮ็ดจั่งใดน้อนี่ อยู่บ้านพี่น้องมีต้นพี่น้อง ตัวว่าสิต้นใหญ่ต้นน้อย จนติดลูกแล้วบ่ติดลูกพี่น้อง เฮ็ดแบบผมนี่ล่ะ เพราะว่าฮากมะพร้าวมันบ่อยู่เลิกดอก บ่คือฮากต้นไม้ บ่มีฮากแก้วนะ บ่มีฮาก บ่คือฮากต้นไม้ใหญ่ เฮาตัดแค่โคนๆ ก็ยกโคนไปเลย ก็ขุดหลุมรอมันไปปักลง ก็เอาไม้ล็อกมันไว้แน่ เผื่อมันล้มมันหยัง อันต้นใหญ่นะพี่น้อง แค่นั้น พี่น้องก็ได้มะพร้าวอีกต้นหนึ่งเลย บ่ต้องไปตัดถิ่ม ในกรณีที่มันเกะกะบ้านนะนะ ในกรณีที่มันเกะกะบ้านพี่น้องอะ พี่น้องก็ย้ายออก บ่ต้องตัดถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิปลูกได้กินเนาะ 5 ปี 6 ปี บางที 10 ปีพุ้นเด้อ มะพร้าวแกงอะ แต่สำหรับมะพร้าวหอมก็ 3 ปีพี่น้อง จากเริ่มเงาะ เอาหน่อไปปลูกเนาะ 3 ปี เป็นหน่วยแล้ว ว่าบ่
เดี๋ยวน้ำมันก็เข้ามาอีก เห็นว่าขนาดนั้นมันเป็นน้ำแล้ว
อ่ะ พี่น้องลองเบิ่ง โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ้าว
พูนดิน ว่าพูนดิน
อึ๊บ อื้อหือ อึ๊บ อึ๊บ เอาท่าเว้ย นี่พี่น้อง ประมาณนี้ละ
เสียงมันบ่เข้า
บ่เข้าเว้ยนะ โอ้ย เมียพี่น้อง เมียบ่เมีย ฟังเสียงเห่าเด้อ โอ้ย ฟังเสียง แม่นเห่า เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่ง เจ้าของเป็นหมาได้ปะ หมาคือง่ายเผาได้ปะ ฟังเสียงเซาพี่น้อง บ่แม่นเสียงเห่าแหม ฟังเสียงเซาเอา บ่อธิบายหลาย เมีย <laughs> เอ้ย นี่พี่น้อง ลงเรียบร้อย ทีนี้เฮาก็ทำการกลบ ทำการกลบพี่น้อง มะพร้าวตัวนี้ประมาณปีกว่าๆ ซั่นผมปลูก เอามาปลูกใหม่เลย โดยที่บ่ต้องย้ายมานี่ก็ปีกว่า ประมาณปีครึ่ง จั่งสิได้ส่ำนี่ แต่ต้นนี้ย้ายมาปุ๊บติดปั๊บ อีก 2 ปีได้ผลผลิตคือเก่านะพี่น้อง เฮาบ่ต้องปลูกใหม่ ก็ดูแลรักษามันแหน่รอบแรกแรกๆเนาะ ย้ายใหม่ฮากมันอาจสิบ่แข็งแรง คันบ่มีน้ำมีในก็พยายามเบิ่งน้ำเบิ่งในมันพี่น้อง แต่สวนผมมัน พื้นที่ผมปลูกนี่มันมีน้ำคลองเนาะ น้ำมันหมุนเวียนตลอดนะพี่น้อง บ่หน้าแล้งหน้าฝนมีน้ำตลอด มันก็เลยค่อนข้างสิบ่ต้องดูแลมันหลาย ขอแต่ว่าย้ายหม่องให้มันก็บ่ต้องหดน้ำ ดินมันซุ่มตลอดพี่น้อง เพราะว่าในคลองนี่ เนี่ย มันสิมีน้ำขังอยู่ตลอด น้ำเบิดแล้วก็ออก น้ำเบิดแล้วก็ เอ้ย น้ำบ่เบิดบ่เป็น ปล่อยออกแล้วเอาเข้ามาใหม่ เปลี่ยนน้ำใหม่ก็เอาเข้ามาใหม่ ประมาณนี้
ต้นกล้วยเขาเอาไปตัด
เอาละสิปลูกให้ต้นหนึ่ง มื้อนี้ก็กะว่าสิย้ายได้จักสามต้นพี่น้อง นี่ต้นแรกของมื้อนี้นะ เวลาตอนนี้ก็สิประมาณบ่ายๆเนาะ ไป บ่ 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 บ่หล่น บ่หล่น พี่น้อง ดินเหนียว มื้อคืนฝนตก เนี่ย
มันเอ็นก็เอ็นไปลงสาเนี่ย
นี่ละ
เดี๋ยวก็ดึงไปลงที่นั่นเนี่ย ดันลงมา
เดี๋ยว
แล้วฝนตกมาก็เอ็นไปทางที่นี่ ล้ม ตอกดินให้มันแน่น
เหยียบให้แน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อกันมันทรุดมันล้ม ถ้าเกิดเฮาบ่เหยียบ ถ้าเกิดว่าดินมันเบาข้างล่าง ดินมันบ่แน่นข้างล่าง เกิดถ้าหดน้ำมันหรือว่าฝนตก ดินยุบมันสิล้ม แต่ว่าต้นนี้บ่แน่ดอก ผมอาจสิเอาไม้มาตีคอกให้มันหน่อยหนึ่ง เพื่อกันฝน กันลมกันฝน แต่ว่าต้นประมาณนี้ก็บ่เท่าใด
เดี๋ยวมาแล้วมันติดแล้ว
บ่มีไม้บ่อึด ไม้ก็เอาไว้กับปูถิ่มซื่อไม้ เฮาก็มาใช้ประโยชน์นะพี่น้อง เหยียบให้แน่นเด้อพี่น้องเด้อ หันบ้านพี่น้อง ใหญ่มากสิเป็นฮ่ม ฮ่มรื่นให้ปลาอาศัย คนก็ได้ขายหน่วย คนก็สิได้ขายหน่วย กินหน่วย ได้ฮ่มพร้อม ประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง เนี่ยครับ มื้อนี้สวนลุงไหมก็เป็นสวนสมัครเล่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มาเฮ็ดอาชีพชาวสวนก็ 3 ปีกว่าๆแล้วพี่น้อง แบบบ่มีประสบการณ์ดอก ได้ ค่าต้นมะม่วงได้อยู่ ได้อยู่นี่ นี่หม่องกระเบื้องนี่ได้อยู่ ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นได้อยู่ ก็สิได้ประโยชน์หลายพี่น้อง ได้ขายพร้อม ได้กินพร้อม สวนก็เป็นสวนใหม่พี่น้อง แต่กี้ก็เป็นป่า เป็นป่าจากป่ารกร้างเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮามามี ได้เป็นเจ้าของ เจ้าของเฮาก็มาเฮ็ดสวนมะพร้าวได้ 3 ปีพี่น้อง กำลังติดลูกรอบแรก บ่ มันบ่ท่วมดอกนั่นน่ะ บ่เป็นหยัง มันสูงก่อนแล้วกัน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กินหน่วย โอ้ย มันบ่เป็นหยังจั่งซั้น แต่อย่าให้มันท่วมแบบสูง ผักพร้าวล้ม ใบมันบ่กองบ่ได้ จั่งเอาออก เฮาตัดทุกคนมาหาเรากิน กินหน่วยมันได้อยู่ ขนุน กินหน่วยหน่วยหนึ่งเลยพี่น้อง ขนุนเอามาปลูกไว้ นี่ มาเบิ่งหั่น พี่น้อง นี่ งามๆ นี่ หน่วยมันหวานแฮงนี่ หมอมันเอ็นสิละ เอ็นเสียดีแล้ว มันลบบักพร้าว หันปล่อย ตั้งขึ้นก็สิงำบักพร้าวอีก โอเคพี่น้อง กะมื้อนี้ต้นแรกก็สำเร็จเรียบร้อย เหยียบให้แน่นนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ กันมันหลวมข้างล่างมันสิล้ม ถ้ามันหลวม พี่น้องย้านล้ม ถ้ามันต้นใหญ่กว่านี้ พี่น้องก็เฮ็ดเป็น ตีเป็นบล็อกล็อกไว้จักสี่มุม เสาสี่เสาก็ตีตะปู คือมันปลูกนำปั๊มนำหยังล่ะพี่น้อง บักพร้าวต้นใหญ่ๆ หรือว่าต้นไม้ใหญ่ๆ ที่มันปลูกนำปั๊มอะ ล็อกไว้ บ่ให้มันล้ม บ่มีตายพี่น้อง แน่นๆ ก็เฮ็ดไปพี่น้อง บ่มีวิชาการหยังดอก อาศัยเบิ่งยูทูบ อาศัยเบิ่งสวนจาก ปรึกษาหารือจากคนข้างสวนแหน่ ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ก็เอามาปรับใช้กับเจ้าของ แนวใดมันง่าย หรือว่ามันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป พี่น้อง ผมก็ได้มาอาทิตย์หนึ่ง มาทีหนึ่ง มาสวน วันธรรมดาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการหาเงินหาทอง โอ้ เมื่อยแฮง อาชีพชาวสวนนี่ก็เป็นอาชีพที่มั่นคง แต่ว่าก็บ่มีเงินหลายดอกพี่น้อง สิหวังรวยยามสวนนี่คือสิยากอยู่ แต่ว่าก็ดีกว่าเฮาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สวนก็มันก็เป็นทรัพย์สิน หลายปีไปก็สิเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้เต้าให้หลานไป ก็สิสร้างความมั่นคงให้กับลูกหลานนะพี่น้อง เฮาตามมีพลัง ก็มีกำลัง มีร่างกายที่พร้อมสิเฮ็ดก็เฮ็ด เมื่อยก็เซา งมอีกก่อนพี่น้อง โอเค เดี๋ยวสิเตรียมหลุมที่สองก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมหลุมที่สองไว้ก่อน ไปง่ายมากอะ เอามาลงเลยพี่น้อง หลุมที่สองก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มันต้นกล้วยนี่ล่ะ เตรียมหลุมก่อนพี่น้อง เฮ้ย นี่มาน้ำกินนะ น้ำเย็นสองขวดเด้อ เดี๋ยวเตรียมหลุมก่อน เดี๋ยว ก้าวพี่น้อง เบิ่งพี่น้องว่ามันจะก้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย ห้าก้าวหนึ่งตัวนี่ ห้าก้าวหนึ่งพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าโอเคอยู่ บ่ถือว่าถี่เกินไป แต่สำหรับสี่ อันที่เส้นสี่ก้าวนี่ถือว่าถี่อยู่ เฮาปลูกสับวางเลยพี่น้อง ต้นหนึ่งอยู่พุ้น ต้นหนึ่งอยู่นี่ ต้นหนึ่งนี่ เป็นฟันปลานะพี่น้อง มันก็สิได้ระยะห่างแน่ อ่ะ ต้นที่สองพี่น้อง เตรียมหลุมก่อน ไปเอาน้ำกินแน่ ปลูกฝั่งสา มันสิได้ประโยชน์อย่างหนึ่งพี่น้อง คือร่มรื่น เป็นที่อยู่อาศัยของปลานำ แล้วก็ที่เฮ็ดให้วิวทิวทัศน์สวยงาม รอบสระนี่มีบักพร้าวขึ้น พร้าวเตี้ยขึ้น ว่ามันมองกับภาพ ก็ส่ำเกาะนี่แหละพี่น้อง ส่ำเกาะเกาะหนึ่งสิมีบักพร้าวเรียงรายอยู่หาดทรายเนาะ สองสามขวดเอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ฝากเบิ่งช่องลุงสวนสมัยเด้อพี่น้องเด้อ อันพี่น้องสนใจกะพิมพ์เข้าทางยูทูบเขาว่าสวนสมัยนะพี่น้อง ก็สิเห็นแต่ละคลิปที่ผมลงตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่เริ่มปลูกพี่น้อง ต้นส่ำขาศอกนี่ เนี่ย ส่ำนี่ จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสัก 3 ปี เกือบ 3 ปีครึ่งนะพี่น้อง ที่ได้พี่น้องเห็นบรรยากาศที่แบบต้นมะพร้าวขึ้นเต็มออกลูกออกหน่วยแล้วนี่ พี่น้องก็สิได้เข้าไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ว่าผมเฮ็ดจั่งใด จั่งใดคือได้มาเป็นสวนมะพร้าวจั่งซี้นะพี่น้อง ผมสิมีบอกให้ฟังแต่ละคลิปแรกๆ เนาะ แต่ก็สิบ่มีสาระคือช่องหลักๆ เพิ่นดอกพี่น้อง เฮาก็บ่มีความรู้ด้านการเกษตรเนาะ อาศัยอยากเฮ็ด อาศัยว่ามีโอกาสก็ได้เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดไป หาความรู้ไปนำ เฮ็ดไปนำพี่น้อง ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อ สวนลุงไหม นั่นครับพี่น้อง ป๊าดตัว นี่ครับ เดี๋ยวนะ
เมื่อยก็จะเว้าดู เว้ากัน เฮาเฮ็ดแล้วจะเว้า หายใจนำทันสิ
พอละ ก็พี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ การย้ายบักพร้าวมื้อนี้ไปส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมสิเฮ็ดหยังต่อไป เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิลงคลิปให้เบิ่งเกี่ยวกับสวนผมนี่ล่ะว่า อัปเดตความคืบหน้า หรือตอนนี้สวนผมพัฒนาไปฮอดไสแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวฝากพี่น้องคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวนลุงไหมครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาเบิ่ง มาติดตาม มาให้กำลังใจสวนลุงสมัยนะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย หาเงี้ยไปออก